สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องนะครับ หลังจากผมได้รีวิวรองเท้าไป 2 คู่แล้วนะครับ เป็นรุ่น galaxy 4 นะครับ นะฮะ ผมจัดมา 2 คู่เลย ทีนี้อยากจะมาเทียบให้เพื่อนๆดูจริงๆเขามีอีกสีหนึ่งเป็นสีดำสนิท แล้วก็ ขีดสีดำเป็นวัสดุสังเคราะห์นะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ เดี๋ยววนดูรอบๆก่อนนะครับ นะฮะก็จากที่เคยดูคลิปแล้วก็คงจะไม่ต้องวนแล้วมั้ง นะฮะให้เทียบสีดูนะฮะ จะต่างกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ตัวนี้นะฮะ galaxy 4 F 36162 ตัวนี้ galaxy 4 EG 8378 น่าจะ EG น่าจะเป็นเกรนะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็น F นะฮะ ไม่รู้แปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะ นี่นะครับ สีก็จะต่างกัน ตัวนี้จะเป็นตะข่าย หยาบ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตะข่ายละเอียด ตะข่ายละเอียด แล้วก็จะต่างกันที่สีของ เชือกกับ นี่ฮะโลโก้เขา นะฮะโลโก้เขาจะเป็นเทา ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้โลโก้เขาจะเป็น ออกครีมนะฮะ สำหรับ2รุ่นแตกต่างกันก็คือ สีนะครับ แล้วก็วัสดุที่เอามาทำเป็นรองเท้านะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสี เทาอ่อน ลายผ้าละเอียดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเทาเข้มขึ้นมาอีก เป็นลายหยาบขึ้นมาอีกหน่อย แล้วก็ขีดนะฮะ โลโก้ สีเชือกนะฮะ ก็เทียบไว้สั้นๆนะครับสำหรับเพื่อนๆอยากจะดูว่า ไอ้รองเท้า2คู่ที่ผมซื้อมาเนี่ย สีมันต่างกันเยอะไหมนะฮะ อันนี้ดูด้านหน้า อันนี้มาดูด้านหลังครับ จริงๆเป็นรุ่นเดียวกันแต่ต่างกันที่วัสดุสีนะครับ นี่ฮะ เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ นะครับ ดูกันชัดๆ เหมาะสำหรับคนที่นิ้วเท้าใหญ่ๆนะครับ นี่ฮะดูกันชัดๆ เพื่อนๆสนใจก็ไปดูตามห้างนะครับ ผมบ้านอยู่ใกล้ตั้งหัวเสงธนบุรีก็แวะไปดูกับเขาหน่อย ราคา 1,800 บาท ยังไม่มีส่วนลดนะครับ แต่ของผมได้ลด 15% เหลือ 1,530 บาท 2 คู่ก็ตก 3,060 บาท ก็เอาไว้เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆที่สนใจรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและให้กำลังใจผมมาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ